เปิดโผ ห้า อาชีพขยันถูกที่ปีเดียวก็รวย หนึ่ง โปรแกรมเมอร์ ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคออนไลน์เต็มรูปแบบ อาชีพที่มีความต้องการมากหนีไม่พ้นโปรแกรมเมอร์ ใครที่ยังเรียนอยู่และยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอะไรดี ลองเพิ่มทักษะของตนเองเพื่อเป็นโปรแกรมเมอร์รับรองดีแน่ หน้าที่หลักของโปรแกรมเมอร์คือการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือชุดคำสั่งที่ใช้ควบคุมระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ รวมทั้งวิเคราะห์ระบบสร้างและแก้ไขปัญหา และยังรวมไปถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยภาษาที่ใช้ในการเขียนนั้นคือ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript พี เอช พี และอื่นๆ ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานที่ควรจะมี เงินเดือนของโปรแกรมเมอร์ก็สูงตามประสบการณ์และความสามารถ สตาร์ทขั้นต่ำแบบเด็กจบใหม่ก็ไม่น้อยกว่า สองหมื่น สอง วิศวกรยานยนต์ รถยนต์มีบทบาทในชีวิตเรามาก และทุกวันนี้นวัตกรรมรถยนต์ก็ก้าวหน้าไปมาก แต่น่าแปลกใจที่วิศวกรยานยนต์ในเมืองไทย เป็นอาชีพที่ขาดแคลน ยิ่งการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าที่ตลาดกำลังต้องการมาก ก็ยิ่งทำให้วิศวกรยานยนต์เป็นที่ต้องการสูงมาก ปัจจุบันกว่าจะผลิตรถยนต์ออกมาหนึ่งคันบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะนอกจากจะมีชิ้นส่วนต่างๆจำนวนมากแล้ว รถยนต์รุ่นใหม่ในปัจจุบันยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์มากมาย ซึ่งล้วนเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไว้ใช้ควบคุมสั่งการให้ระบบทำงาน อัตราเงินเดือนของสายงานนี้ตามประสบการณ์และความสามารถสตาร์ทอยู่ที่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท สาม นักออกแบบแอปพลิเคชัน UX Designer UX Designer หรือ User Experience Designer เป็นอาชีพที่มาแรงมากในยุคที่แอปพลิเคชันเข้ามามีบทบาทต่อไลฟ์สไตล์ของผู้คน ทักษะเน้นๆที่คนทำอาชีพนี้ต้องมีได้แก่ การพัฒนา Customer Journey รวมไปถึง User Flow ร่างต้นแบบ Wireframe การสร้างต้นแบบ Prototype และการทดสอบกับผู้ใช้ Testing มีความรู้ความสามารถหลักในการออกแบบต่างๆ เช่น รู้องค์ประกอบศิลป์ การออกแบบ ยู แอล สำหรับเว็บไซต์ และโทรศัพท์มือถือ ซึ่งค่าเหนื่อยนั้นต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ โดยเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถ สี่ ขายของออนไลน์ อาชีพที่เห็นกันมากที่สุดในยุคนี้คือการขายของออนไลน์ ที่มีตัวอย่างของคนประสบความสำเร็จเยอะมาก ช่องทางการขายสินค้าออนไลน์มีหลากหลาย เช่น ขายบนเว็บไซต์ที่เปิดใหม่ขึ้นเอง ต้องลงทุนเพื่อทำเว็บไซต์ของตนเอง แต่ก็มีข้อดีคือ สามารถบริหารจัดการหน้าร้าน การแสดงผลรวมถึงฟังก์ชันที่ต้องการได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังสามารถขายผ่านแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง e-marketplace เช่น Shopee Lazada ก็สะดวกง่ายดาย หรือจะขายผ่านโซเชียลอีคอมเมิร์ซ อาทิ Facebook ไอ จี ไลน์ ที่เดี๋ยวนี้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ สามารถค้าขายบนแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้ และเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น รายได้ของอาชีพนี้จะดีแค่ไหนขึ้นอยู่กับทักษะและฝีมือของการขายของแต่ละคนเป็นสำคัญ ห้า เจ้าของธุรกิจลงทุนแฟรนไชส์ ยุคนี้คนส่วนใหญ่อยากเป็นนายตัวเอง ดังนั้นจึงเห็นธุรกิจที่เปิดตัวใหม่เยอะมาก บางคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรก็ตัดสินใจเลือกลงทุนแฟรนไชส์ ที่มีข้อดีคือไม่ต้องสร้างแบรนด์เอง ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ มีทีมงานคอยดูแล support อย่างดี และดียิ่งกว่าคือมีแฟรนไชส์ให้เลือกเยอะมาก ทั้งอาหารเครื่องดื่มบริการ แต่ละแบรนด์แฟรนไชส์ก็มีจุดเด่นข้อดีในตนเอง การเลือกว่าควรลงทุนแฟรนไชส์ไหนอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการ รวมถึงเงินลงทุนที่เรามี สามารถเลิกลงทุนได้ตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นหลักล้าน แนะนำว่าถ้าใครที่อยากเริ่มต้นก็ให้ลงทุนแบบใช้งบไม่เยอะแล้วค่อยเรียนรู้ศึกษาเพิ่มพูนประสบการณ์ มองหาโอกาสและช่องทางไปเรื่อยๆ เมื่อมีเงินลงทุนก็อาจจะขยายสาขาเพิ่มหรือลงทุนในแพ็กเกจที่ใหญ่กว่าเดิม แต่ไม่ว่าจะเลือกลงทุนอาชีพไหนหรือทำอะไร สิ่งสำคัญเราต้องใส่ใจรู้จักการวางแผนและปรับตัวให้สอดคล้องกับสังคมยุคใหม่ รวมถึงการตลาดก็เป็นสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้ เพราะการแข่งขันในยุคนี้มีสูงมาก ถ้าเรานิ่งกับที่ก็จะมีแต่รอให้คนอื่นวิ่งแซงหน้าเราไปเรื่อยๆ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด